สวัสดีครับ Gu Like Com นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องชุดน้ำอีกตัวนะฮะจากทาง Thermaltake สำหรับใครที่มีเคสเล็กๆนะฮะเคสแบบ ไอ ที เอ็กซ์ นั่นก็คือ ToughLiquid Ultra สองสี่ศูนย์ นะ ทำมาหลายรุ่นมากนะครับ ตั้งแต่ สองสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ไป สองแปดศูนย์ แล้วก็ สามหกศูนย์ แล้วก็ไปที่ สี่สองศูนย์ มาเรามาดู packaging กันนะฮะ packaging นะก็ตามสไตล์ของ Thermaltake นะ เป็นกล่องดำเทานะฮะ ToughLiquid Ultra สองสี่ศูนย์ นะ All in One Liquid Cooler นะครับ ที ที อาร์ จี บี Plus นะ มี Copper Blade Design นะครับ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง เดซิเบล ตัวนี้จะเสียงดังกว่าตัว พัดลมรุ่น ซี ที เพราะว่ารอบมันมากกว่านะครับ ให้รอบมาถึง ห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบนะครับ ดูในรูปนะฮะ นี่ก็จะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ แอล อี ดี พัดลมก็เป็นตัว เทอร์โบนะครับ เป็น ToughFan ตัวแรงของ Thermaltake แต่ไม่มีไฟนะ อ่า ด้านบนนะครับก็ จะเป็นโลโก้กับชื่อรุ่นนะฮะ สเปคมาอยู่ด้านนี้นะฮะ สเปคอยู่ด้านนี้ เพราะว่าพื้นที่กล่อง จำกัดนะครับ แล้วก็ ฟีเจอร์นะครับอยู่ด้านหลัง ฟีเจอร์อยู่ด้านหลังนะฮะ ก็ หน้าจอนะครับก็เป็นขนาด สองจุดหนึ่ง นิ้วนะฮะ ด้านล่างเป็นทองแดง ToughFan นะครับ เทอร์โบ ตัวนี้มีมาให้ สอง ตัว รองรับนะครับ สองศูนย์หกหก สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะ พันเจ็ด พันสอง นะครับ เอ เอ็ม ดี ก็ เอ เอ็ม สี่ เอ เอ็ม สาม นะครับ เอ เอ็ม สอง ไล่ลงไปนะฮะ หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นี่ก็รองรับจากทาง Intel นะ ใส่เคสเล็กๆก็จะสวยงามอย่างนี้ มาดูสเปคกัน สำคัญสำคัญนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอนะขนาด สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ คูณ สี่ร้อยแปดสิบ ใช้ ยู เอส บี นะฮะ เป็น เก้า พินในการต่อ พัดลมนะครับ ห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบ ความดัง ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง เดซิเบล pressure ฮะ อยู่ที่ สามจุดเจ็ดแปด มิลลิเมตรน้ำนะฮะ ถือว่าอัดได้แรงมากๆเลย ตัวหม้อน้ำเป็นมีเนียมนะครับ ความยาวสายก็คือ สี่ร้อย มิลหรือ สี่สิบ เซนนะครับ สายทำมาจากยางนะ อันนี้สำคัญมากนะฮะ pressure สามจุดเจ็ดแปด มิลลิเมตรน้ำ ตัวนี้คือสุดโหด มา มาดูด้านในกัน ตามสไตล์ของ Thermaltake นะครับ อ่า คู่มือ การซิงค์ไฟ นู่นนั่นนี่นะฮะ การปรับจอปรับยังไง part list นะครับ วิธีการต่ออุปกรณ์ต่างๆ ตึ๊ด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  ตามนี้ เหมือนรับประกันนะฮะ โอเค ด้านใน ถุงอุปกรณ์ พัดลมสองตัว ไม่มีไฟ Water Block และ Radiator โอเค พัดลมนะครับ ToughFan Ultra ตัวนี้ก็สุดโหดเหมือนกันนะ เป็นพัดลมที่ผมชอบมากๆเลย มันดูแบบ ดุดัน แล้วก็แรงดีจริงๆนะฮะ ตัวนี้มียางกันกระแทกมาให้ทั้ง สี่มุมเลยนะครับ สี่มุม พัดลมก็เป็นแบบ ลายลายขนแมวนิดนึงนะครับ ในเพื่อการดักอากาศที่ดีขึ้นนะ พัดลมมีมาให้สองตัว หม้อน้ำนะครับ เป็นแบบบางๆนะฮะ ตัวนี้นะครับกับสายถักนะครับที่ยาว สี่สิบ เซน แล้วก็ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ทองแดงนะครับ อย่าลืมแกะติ๊กเกอร์ออกนะครับ หน้าจอนี้หมุนได้นะ อ่า หมุนตั้งฉากได้ หรือจะหมุนในโปรแกรมมันก็ได้นะฮะ สายยางนะครับ จุกก็หมุนทิศทางได้ อิสระ ต่อไปถุงอุปกรณ์นะฮะ อุปกรณ์ที่มีมาให้ มีเพจมาให้นะครับ ต่อหลังเมนบอร์ด มีมาให้ หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้ก็เสียบกับบล็อกนะครับ มีทั้ง ซี พี ยู Intel แล้วก็ เอ เอ็ม ดี สายเชื่อมต่อนะครับต่างๆ น็อตต่างๆมีมาให้ สี่ ถุง แล้วก็ซิลิโคน สำหรับตัวนี้นะฮะมาในการรับประกันยาวๆถึง หก ปีนะครับ สนนราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ นี่คือราคาทาง เจ บี นะฮะ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ ใครสนใจนะฮะก็สามารถสั่งซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายของทาง Thermaltake ทั่วประเทศเลย หรือถ้าใครขี้เกียจหานะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ในคลิปนี้นะครับ อยู่ใน description คำบรรยายคลิปนะ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตาม Gu Like Com นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ